อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ปรับเสียงเกมก่อน โอเคแล้วผมนะ ก็ห่างหายไป สามสัปดาห์ คือไม่มีข้อแก้ตัว ขี้เกียจล้วนๆนะ ก็ มาต่อให้มันจบๆไปนะกับเกมที่มีชื่อว่า Virgin Invader นะครับ ก็ เอาชิบหายละ อีก สามด่านสุดท้ายใช่ไหม อ้าวค้างค้าง นะครับก็สองสามสัปดาห์ที่หายไปนะครับก็ ขี้เกียจครับ ความขี้เกียจไม่เข้าใครออกใครจริงๆ ถ้าใครผ่านเกมนี้โดยไม่เปิด ไม่เปิดอันนี้ผมว่ามันเก่งเกินไปว่ะ ไม่ไม่เปิดเอ่อ Infinity เอช พี กับอันเนี้ยมันจะเก่งเกินไปละถ้าผ่านได้ จริงๆไม่ต้องถึง Infinity เอช พี ก็ได้ขอแค่ เอ็ม พี ก็พอแล้วอะ แค่นี้มันก็เหมือนอมตะแล้วอะ เออว่ะ วันดีจันเอาหายแล้วกดลืมผิดตัว ไม่เล่นนานลืมปุ่ม หรือไม่ก็เออ Infinity ไอ เนี่ยใช้ตัวละครรัวๆก็ได้นะ ได้เหมือนกัน แงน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 โอ้ยเสียงเป็นไร มันก็ค้างบ่อยเกินไปแล้วเชิด ยังกดผิด คือเกมมันก็ไม่ได้กินสเปคมากนะแต่ทำไมมัน โอ้ ทำลายประตูอีกแล้ว ถ้างั้นขอตัดตรงนี้แล้วกันทำลายประตูเนี่ยไม่ค่อยชอบ มันใช้เวลาไง มา ผ่านด่านทำลายประตูแล้ว ประตูเวทมันต้องใช้เวลาทำลายมากกว่าประตูธรรมดาอีก ไม่ตายสิ มาทำไม มาทำไมครับมาทำไม ที่สู้ฉันได้อย่างนั้นหรือ มันใช้อยู่แค่นี้ เอามันลงมากันเอาลงมา Easy น่าจะถึงบอสแล้วยังไม่หว่า อะไรอะไรมาทำไม เฮ้ย โดน Thunderbolt ได้ไงวะ <laughs> เธอแยกร่างได้เหรอ ว้าวเธอแยกร่างได้ ก็ชอบอะสามารถกัน damage ได้ด้วย โล่โคตรโกง เฮ้ย กด skill ไม่ออก ในนิโคเลย พอเหอะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องบอสมั้งมั้ง มั้งอีกแล้ว ไม่ใช่อีกเหรอ โอ้ห้องบอสไกลเนาะ ยิงมาทำไม กด skill ไม่ติดเลยนะ โอ้จะเยอะไป Easy boy easy <laughs> ก็มาเลยครับ มันค้างทำไมเนี่ย อีกแล้วเหรอ เกมมันค้างบ่อยอะก็ไม่ค่อยแปลกใจ ทำไมไม่นานจังวะ What the fuck What ไม่ใช่ เป็น เป็นด่านที่ generate bot <laughs> generate bot generate bot ทุกตัวนะ ไม่ใช่นะ อ๋อ ไม่ใช่เว้ย สวัสดีจ้า ไปดีกว่า เอ้า ด่านน้องปืนเหรอ อ๋อ ช่างมันแล้วกัน เอาดิ เอาดิ ได้เดินเปล่า ได้เดินเปล่า จะได้เดินไหม เฮ้ย ซัมมอนว่ะ แล้วไงอะ ภาพพื้นหลังสวยอะชอบชอบชอบ ดูดิ ก็มี Twintelle ด้วยนะ สวัสดีจ้ะ ตัดแป๊บหนึ่งเหมือนเดิม easy มาด่านต่อมาด่านที่แปดมั้งถ้าจำไม่ผิด มั้งเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นรวมบอส เฮ้ยกด ผิดตัวผิดตัว ก็มาเลยครับ ก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับ ตั้งป้อมปืน โอเคผ่าน ไม่ค่อยแปลกใจมัน generate บอสบอสเยอะ ถ้าจะไม่ผิดตัวที่สองจะเป็นตัวผมแดงถูกด้วย ตัวที่สามนักเวทจะไม่ผิดนะ นักเวทนักเวทนักเวท นักเวทใช่ไหมไม่ใช่นักบวชใช่ไหม นักบวชปะ มาดิ มันฮิวมันเข้าไปในฮิวอ่ะมันโกงมันโกง <laughs> โกง อัญเชิญอัญเชิญคาถาอัญเชิญ เบาอ่ะรู้สึกคาถาอัญเชิญมันเบามากเลยอ่ะ โอ้ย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  เออก็ตีกันจังเลย เฮ้ยเลเซอร์ เฮ้ยทำไม skill นี้มันแรง เออแตก ว้าว easy โอเคเอาน้องน้องกระต่ายเรามา เฮ้ย อันนี้นักเวทเออถูกแล้ว มันมีโล่ป้องกันด้วย teleport ไปไหนเอื้อ ใจเย็นเอื้อ ให้พี่ได้เดินทางสะดวกสะดวกเลยเถอะ มันหายตัวอีกแล้ว เฮ้ย พี่แกก็บิงจังเลยเอื้อ ไป ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นตัวสองสองพี่น้อง ถูกต้องน้องทวินเทลเรา เฮ้ย skill ผิดทาง อืม ไปอย่างไวครับ เอาเฮ้ย เราก็ตกใจหมดว่าไปไม่ได้ ด่านหลังๆนี่ค้างบ่อยเนาะ กลางหลังเข้าเพื่อน เอื้อ แตก บอกเลยว่าแตก จังหวะแตก ไปครับ ไปครับ ไม่สนครับ มาไวไปไวครับ เกมเร็ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตกใจหมด เฮ้ย เออตีผมทำไมครับพี่ ไป ผ่านไป อ่าสวัสดีจ้ะ ทั้งสี่คน ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยว กดผิดเข้าไป เอา อ่ะ โอเค ต่อ อ่า ถึงบอสแล้ว ราชินีใช่ไหม ก็มาเด็กครับ เอาจริงๆนะ ตัวบอสเนี่ยเป็นตัวที่มี pattern น้อยมาก ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเลือกแค่นี้อ่ะ ให้ดูก่อน เดี๋ยว ผมไหนนะ ป้องกัน นึก ลืมแล้วเนี่ย อันนี้ตี อ๋อ spacebar โอเค โอเค pattern มันไม่ค่อยเยอะครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ตี ถ้าถึงบอสอ่ะ มันจะง่ายมากเลย ปึ๊บ กัน ป้องกัน เนี่ย pattern มันไม่ค่อยเยอะ นะ ง่ายๆครับ อันนี้น่าจะเลือดลดประมาณหนึ่ง โอเค อันนี้ก็ ปึ๊บ ก็จะสามารถบล็อกได้ประมาณสองครั้งนะครับ ถ้าเล่นโหมดปกติไม่ใช้ skill อะ เอ๊ะ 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 นี่คืออะไร อืม พอเหอะ ไป ลาโลกไปซะ ก็อันนี้ก็จะเป็นจบแล้วนะครับ ตรงนี้ เป็นเมนูแบบ ก็เป็นอันจบไปที่เรียบร้อยนะ <laughs> สำหรับเกม Virgin Invader ใช่ <coughs> เกมมันยากนะ ถ้าจะให้เล่นจริงๆเนี่ย ตายยังเขียดอะบอกเลย โอเค ก็เอาไว้ หาเกมมาเล่นใหม่ <laughs> หาเกมใหม่มาเล่น ตอนนี้มีในใจอยู่เกมหนึ่งแล้วล่ะ ก็ โอเค เจอใหม่อีกหมื่นสองพันปี โชคดี บาย
一緒に踊ろう。